แบทสวดธรรมจักกับปวัตตะสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภารานสิยังวิหรารติอิสิปะตะเนคทาเยตัตตะโคภะคะวาปัญจว,วัคคียภิกคูอามมนเตสิเทววัมเมภิกขเวอันตาปปปัพชิเตนาะนะเสวิตาภา โยจายังกามสุกามสุขันธิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตะกิรัมะธานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคาเตนอภิสัมพุทธาจักขุกะระณียานะกะระณีอุปัสสะมายาอภิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิบาธาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานะกการณีอุปสมายาอภิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายาสังวัตติอายมาอายเมวะอริโยอัจทังคิโกมัะโคเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาปิกาเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตินะภิสัมผูธาจักขุกรลนียานะกรลนี อุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณนามปิทุกขังโสกปริเท วัตุขะโทมานาสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนราภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทโย อริยะสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิลาคสะหะคาตาตัตตระตัตาต,ตาภินันทินีเสยยาธีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภวะตันหาอิทางโคปนาภิกาเว ทุกข์คิโรโทอริยศา,าสตรจังโยตัาเยว,วตันหายอาเซสวิลาคนิโรโทจาโคปตินิสังโคมุติอนาระโยอิทงังโคปนาภิกขเวทุกขคนิโรถ้าคามินีปฏิปทาอริยศาสตรจังอิยเมวะอริโยอ,อ,ยอาตทังคิโกมโคสยยทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอทังถูกขังอริยสัจจันติเมพิกขเวโปเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชา อุทปาทิยาโดโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกคณิทิตังโคปานิทังทูกขังอริยศสตร์จังปารินยยันติมเมพิกเวปุเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโดโกอุทปาทิตังโค ปณนิทังทุกขังอริยศาสตร์จังปริญญาตันติเมพิกขเวปุเพอน,นันสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโดโกอุทปาทิทังทุกขนิ ทูกขสมุทโยอริยศสตจ์จันติเมพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยศสตร์จังปะหาตับพันติเมพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเม สุจักขุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกข,ขสมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง้งอุทปาทิยานัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังภุกขานิโรธทอริยศาจันติเมผิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโดโกอุทปาทิอิ ิังโคปนิทังทุกขนิโรธทรอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพอน,นันตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโดโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธทรอริยสัจ จังสัจจิกตันติเมพิกขวเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยาศาสจันติเมพิกขวเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้ง อุธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุธปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขรนิโรธา,ามิเีปฏิปทาอริยะัาจ,จังภาเวตพันติเมพิกขเวปุเพอน,นันุสุเตสุธรมเมสุจักคุง อุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปานิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปัาอรลิยัสัจจพาวิตันติเมพิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโก อุทปาธิยาวะกีวันจาเมภิกาเวอิเมสุจจตุสุอริยสัจเจสุเอวันตะเอวันติปริวัตตังวาทสาการัญธาภูตังยานทัสสานังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง <c oughs> ภิกขเวสัทถวะเโกโลเกสมาระเกสัพพมะเกศาส,สนาพันมามนิยติปชายะสัทถวะมนุษยายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัญจยาสิงยะโตจะโเมภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังวาทสาการังยถาภูตังยานทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัถาหังภิกขเวสเทวะเกโรเกสมาระเกสะพัมมะเกสัสสัมนาัมมนิยาปชายา สตทวมนุสสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทธปัญจัตยาสิงยาญาน,นจะปนเมทัสานังอุทปาทิอกุปาเมวิมมติอายะมันติอายะมันติมาชาตินติธานิปุนาภวติอิธมามโวจะพักขวาอัตตมนาปัญจะ วักขิยาภิกขูภาควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปปนะเวยากรนนัมัสสมิงพันญามเนอายัสมะโตโกทันยาสาวิระชังวีตามารังธรรม,มจากคุงอุทปาทิยังกินจิต สมุทยะธรรมังสัมพันธังนิโรธาธรรมมันติปวัตติเตจะภคขวตาธรรมาจักเกปุมมาเทวาสัตถมนุสาเวสุงเอตัมภคขวตาภาลานสิยังอิสิปัตเนมิคาายอนุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปาติวัตติยัง สมาเนนะวะพัมมะเนนะวะเทวานาเทเวนะวะมารนะวะพัมมูนาวะเกตนาจิวารุกัสสมินติภูมานังเทวานังสัตถังสุตตวะจตุมมหาลาชิกาเทวาสัทธรมนุสสาเวสุงจตุมมหาลาธิกานังเทวานังสัตถังสุตตวะ ตาวติงสาเทวาสัตถมนุสสาเวสุงตาวติงสาหนังเทวานังสัตทังสุตวะยามาเทวาสัตถมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตทังสุตวะตุสิตาเทวาสัตถมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวะ นิมมานะระติเทวาสัตถมนุสสาวิสุงนิมมานะระตินังเทวานังสัตทังสุตราวะปารนิมิตาวะสาวัตติเทวาสัตถมนุสสาวิสุงปารนิมิตาวะสาวัตตินังเทวานังสัตเทวาสัตถังสุตราวะ พัมมะกาจิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาลานสิยังอิสิปะตะเนมิคาทายอนุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอัปปติวัติยังสม,มเนนาวาพัมะเนนาวาทเทเวนาวามาเรนาวาพัมมุนาวาวาเกจิ วาเกนะจิวาโดกสมินติอิติหะเตนะขเนนะเตนะมุหตเตนะมุหดเตนะยาวะพัมมะรโรกาสาธโทอพภุกขันคจิอยยันจาธาสาสหสีโลกาธาตุ สังก <Anyway, S 1> ัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปามโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุราหุสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทานีสิัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโต อญญาสิวัตตะโพกนทันโยติอิติหิอิติหิหังอายะสมโตโกนท,น,น,นทันยัสสะอัญยากนทันโยเตวะนังเตวะนามังอโหสิติก่าวพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวะระหังสัมมาสัมุทโธ วิชาจรนาสัมปันโนสุขตโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสะนังพุทธปะควาติสิบธรรมมนุสติสวากาโตภะคะวตาธโมสันติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจัตังเวทิตาโพวินยูหิติสิบเอ็ดสังขานุสติ ุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคารา เอสปะคะวัตโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักคินายโยอัญชลีกะลานโยอนุตตร,รังปุญญเกษตรติสิบสองสักกัตตวาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตมังวะรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัส ah ันตุปัตถวาสะเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลังปะลิลาหูปัสะปะลิลาหูปัสมานังธรรมเตเชนะโสตินานัสันตุปัตถวาสะเพพยาวุปสเมนตุเตสกัตตวาสังคารตานังโอสะทังอุตตมังวะลัง อาหูเนยยังปาหุเนยยังสังกเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสพเพโรคาวุปสะเมนตุเต <c oughs> ส,สามพระคถาชินนบัญชรสมเด็จพระพุทธาจาย์โตพรมมลังสี <c oughs> สชยาสนากะตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสปังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะดาตโยพุทธาอัตถวิสตินายิกาสัพเพปติติโตไมหังมัทธเกเตมุนิสาลาศีเสปติติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปติติโตไมหังอุเลสัพพคุณากาโร หาทะเยเมอนุรุธโทสาดีปุตโตจะทะักิเนโกธันโยปิธิพาคสมิงโมคะลาโนจวามเกทักิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทาหูโลกัสสโปจะมะานาโมอุปาสุงวามโสเกเกสะโตปิจิพาคสมิงสุริโยวะปะพังโกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขะโว ภูมาลกาสะโพเทโรมมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฏเนนิจังปฏิทธาสิคุนการโรปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปันะอิเมชาตานารเตติลกามมะเสสาสิติมหาเทรา วิจิตาจินาสาวกเอเตสีติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนลาสาสลันตาศิลเตเจนะอังขมังเคสุสันติตารตานงปุตโตอาสิทกขิเนเมตสุตตะกังทกขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลปาริตันจะอาตาติยสุตตะกังอากาเสสะทัณหงอาสิเสสาปากาลสันติตา จินานาวลสังยุตตาสัพตาปากาลังกตาวาตาปิตตาทิสัญชาตาไพรชันตุปัฏฐวาอาศะสาวินายัญตุอนันตจินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัตถสัมพุทธปัญชเลีินปัญชรามัชฌามิวิหารันตังมหิตาเลสัตถาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเตวมันโตสุขุโตสุรโกโินานุภาเวนะจิตุปัตตาโวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังคานุภาเวนะจิตันตรารโยสัตธรรมานุภาวะปาริโตจรามิเชนปัญชเลตี <c oughs> <c oughs> <c oughs> สิบสี่บทสวดพาหงมหากาพาหงสาหาสามาธิพาหงสาหาสามาภินิตสาวุธันตังคีเมขารังอุทิตโคละจเสนามางธานาทิธรรม,มวิจินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาปวัตุเต ชยมังคะลานิมาราติเลกามะพิยติตสาพารติงโกรัมปนาระวัตมคมาธาตยยขังขันติสุทันตวิจินาชิตวามุนินโทตันเตจสาภวตุเตชยมังครลานินาราติลิงคัสวรังอติมาตตภูตังทาวะกิจักกรมสานีวาสุธาทุนันตังเนตัมบุเสกวิจินาจิตวามมนิโทตันเตจสาภวตุเตชยมังคะานิ โอคิต,ตขาขัดธรมติหัสุธารุนันตังทาวันติโยชนปะถังคุลิมาราวันตังอิทีพิสังขาตามนโนชิตวามุนินโทตันเตจสาภวตเตสยมังคารานิกัตตาวานากักตธรมุทลังอิวะคับพิญยาจินจายุตทวจรังชนก,กายามัมเชสันเตนโสมวิินาชิตวามุลินโท ตันเตชะสสภาวัตุเตชยามังคาลานิสัตจังวิหายามัติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโลปิตมะนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสสภาวัตุเตชยามังคาลานินันโทปนันวิปุจคังวิปุทังมเหตทิ้งปุตเตนะเถระปุจเคนะธรรมะปยันโตอิทูปเทสวิจินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาหาทิฏิปุจเคนสุตตะหาทั้งพัมมังวิสุทธิชุดมิรธิปกาพิธานังยานาคาเทนวิจินาชิตามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธเจยมังคารอัตคาธาโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันที หิตตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมกขังสุขังอัติกรเมยยะนโรสป,ปัญโยมโหากรุณิโกนาโถหิตายาสาปปนานินางปูเลตวาปารามีสา,าปปาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเทนะ <c oughs> <c oughs> โหนตุเตชยมังฆลังชยันโตโพธิยามูลีสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวัง <t> วิชโยโหหิตชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกศรีเสปทวิโพคะเอบิเสเกสัปปุตตานังอคัพปโตประโมทติสุณคตังสุวังคลังสุภาภาตังสุโหติดังสุขโนสมุโหโตจตุสุยธังธัมมจาริโส ปัฏฐคินังกายากรรมังวาจากรรมังปัฏฐคินังปัฏฐคินังมโนกรรมังปานิเตเตปะทิปัฏฐคินางปัฏฐคินานิกัตโตวานา,าพันตเตปัฏฐคินะปวัตุสัพพมังคะลางังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา,ภาเวนัสธาโสติปวนันตุเตปวัตุสัพพมังคะลางัง ลักขันตุสาพ,พเทวตาสัพพธัฒมานุภาเวนะสัตตาโสติปวันตุเตปวัตุสัพะมังคะลังรักขันตุสาพ,พเทวตาสัพพ,พสังกานุภาเวนะสัตตาโสติปวันตุเตสิบห้าปันพิตานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุปูชิตาโสทิงกะดนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชานนวกาจะพกขาวสารามิกาธานาปฏิอุปาสการามาจะเทศ ขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาบุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกาินิยนิกังธรรมวะรังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสะกรนุสังทยัง ท่าตจิรังสตังธรรมโมธรรมมัตราจปุขาราสังโฆโหตุสมโควาอัตยาจหิตายะจาอเหรักขตุสัตมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปเวทิเตประสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุธศาเสน สัมมาทารังปเวชันตโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตะังเอวังธรรมเมนะราชานโนปะจังรักขันตุสัพพ <c oughs> ทาสิบหเทวตาปุยโยชนะ หาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหิสัมภตังปุญย่าสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพะธา ภาวนา,า,ต,านติลตาโหตุขันชนตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุมังคนคาถาสิบเจ็ดสุมังคระคาถา,าโหตุสัพพังสุมังครงรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพระพุทธ,ธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังครงรักขันตุสัพ พระเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรลังโหนตุสัพพังสุมังฆะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรลัง สัพเพพุปัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้งพันธามีสัพพโสสัพเพพุถัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุรัตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะ ระคั่งพันธามีสัพพโสสัพเพปุตตาปรัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพปุตตาปรัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพปุตตาปรัปปตาปเจกานันจะยังพลัง อะรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัเจกานันจะยังพลังอะรหันตานันจัะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอะรหันตานันจะเตเทนะรักขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซ <c oughs> <c oughs> ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริรและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวค้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประิจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิน บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิษทพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะภะเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเสถีทุกท่านสาธุ